อ่ะก็สวัสดีพี่ๆอีกรอบนึงเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ อยากให้พี่ๆเนี่ยแนะนำตัวให้น้องๆ รู้จักกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเริ่มที่พี่ภูผาเลยค่ะ
ครับ อ่าสวัสดีนะครับก็อ่าภูผานะครับชิสนุพงศ์กองสมบัติสุขครับก็มาจากอ่าศิลป์จีนแล้วก็มาจากกิฟไทยรุ่นที่ สิบเก้า ครับ
เดี๋ยวเริ่มทางทางด้านหนูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่อยู่ฟังด้านนู้นไกลๆนะครับ ก็น้องที่ฟังออนไลน์อยู่นะครับ พี่ชื่อพี่พีคนะครับ เป็นตัวแทนมาจากกิฟเลข อ่าแล้วก็วันนี้ขอก่อนอื่นเลยสุขสันต์วันเด็กน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่ณภัทรนะคะ ตัวแทนจาก Gifted English นะคะ สวัสดีน้องๆที่กำลังฟังแล้วก็น้องๆที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวชิรยาลีลานิพนธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อทูบนะคะ สวัสดีน้องๆทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ออนไลน์ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับวันเด็กในปีนี้นะคะ
อ่าค่ะก็หลังจากที่พี่ๆได้แนะนำตัวเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาถามเอ่อบรรยากาศงานในวันนี้กันดีกว่าค่ะว่าพี่ๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่ณภัทรเป็นตัวแทนตอบแล้วกันว่าวันนี้พี่ณภัทรรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนในการให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้องๆมากันเยอะมากๆ บรรยากาศคึกคักสุดๆเลยค่ะตอนนี้
อ่า โอเคค่ะก็หลังจากที่ถามความรู้สึกพี่ๆกันไปแล้วเนาะก็น้องๆก็น่าจะอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับห้องโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษทางด้านต่างๆแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่าค่ะอินน่า
อ่าได้เลยค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะก็คืออยากจะถามพี่ๆทั้งสี่คนค่ะว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกนะคะที่จะเป็นนักเรียนกิฟต์ต่างๆเนี่ยหรือว่าสายการเรียนที่พี่ๆมานะคะก็คือต้องเป็นสายการเรียนอะไรบ้างถึงจะเข้าไปในกิฟต์นั้นได้ค่ะเริ่มจากพี่พีคได้เลยค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆที่สนใจโครงการความสามารถพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์หรือว่ากิฟเลขเนี่ยนะครับอย่างอย่างแรกเลยน้องต้องมีคุณสมบัติก็คือน้องต้องติดตัวจริงนะครับการสอบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับสายวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับหรือว่าน้องจะเป็นโควต้าโอลิมปิกวิชาการหรือว่าโควต้าจังหวัดก็ได้นะครับส่วนการสอบเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองรอบนะครับรอบแรกเนี่ยก็จะคัดจากคะแนนเป็นสองส่วนคะแนนส่วนแรกเนี่ยก็จะมาจากคะแนนที่น้องสอบนะครับวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ในการสอบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับคะแนนส่วนที่สองนะครับก็จะมาจากคะแนน portfolio นะครับก็จะเป็นแบบพอร์ตโอลิมปิกวิชาอะไรก็ได้นะครับแบบน้องอาจจะมีความสามารถชีววิทยาเคมีคณิตศาสตร์อะไรก็ได้เลยใส่มาได้ส่วนรอบที่สองเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะประกาศนะครับส่วนเช่นปีพี่นะก็จะเป็นสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับส่วนปีน้องก็ต้องรอประกาศอีกทีครับผม
อ่ะแล้วก็สำหรับของกิฟวิทย์ล่ะคะคล้ายๆกิฟเลขไหมคะพี่ทูบ
กิฟวิทก็คล้ายกับกิฟเลขเลยนะคะ ก็คือน้องๆที่สนใจที่จะสมัครเข้าโครงการกิฟวิทเนี่ยจะต้องติดหนึ่งใน เจ็ดร้อยห้าสิบ คนแรกของการสอบเข้าเรียนต่อระดับชั้นม สี่ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ หรือไม่น้องก็ยื่นพอร์ตวิชาโควต้าวิชาการ หรือว่าโควต้าจังหวัดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่น้องสอบเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ใน ในวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะพิจารณา portfolio ที่น้องๆส่งมาค่ะ โดยในปีของพี่พี่ก็จะส่ง portfolio ที่พี่มีในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นไป ให้อาจารย์ได้พิจารณา แต่ว่าเกณฑ์ในแต่ละปีก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ
อ่ะก็สำหรับกิฟวิทย์กับกิฟเลขนะคะ ก็มีความคล้ายๆกันเลยเนาะก็ที่เกณฑ์การคัดเลือกนะคะ เราก็ต้องติดเป็นตัวจริงในหนึ่งใน เจ็ดร้อยห้าสิบ ของในการสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษาค่ะ แล้วก็สำหรับเกณฑ์การพิจารณาเนาะเราก็จะดู สอง ส่วนด้วยกันก็คือคะแนนตอนสอบเข้าเนาะในส่วนของวิชาเลขแล้วก็วิชาวิทย์ค่ะ แล้วก็รอบที่ สอง จะเป็นการใช้ portfolio เพื่อการยื่นค่ะ
อ่างั้นเรามาต่อกันที่กิฟอิงเลยค่ะพี่ณภัทร
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจที่จะเข้าโครงการ Gifted English นะคะอย่างแรกเลยก็คือต้องติดเป็นตัวจริงของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะในสายการเรียนภาษาภาษา หรือว่าภาษาคณิตก็ได้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเกณฑ์การสมัครนี่ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะคะโดยรอบแรกจะเป็นรอบการยื่นใบสมัครค่ะโดยที่เราจะพิจารณาจากเกรดเฉลี่ยห้าภาคเทอมตอนม.ต้นของน้องๆนะคะที่ไม่ต่ำกว่า สามจุดสองห้า และเกรดเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่า สามจุดแปด ค่ะแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆก็เดี๋ยวจะแล้วแต่ปีนะคะก็คือจะมีฟอร์มให้น้องกรอกค่ะแล้วก็มีการพิจารณาจาก portfolio ค่ะส่วนในรอบที่สองนะคะจะเป็นการเขียน essay หรือว่าเรียงความภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็รอบสุดท้ายค่ะจะเป็นการสัมภาษณ์วิชาการนั่นเองค่ะ
อ่าค่ะสำหรับกิฟอิงนะคะก็คือรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการกรอกใบสมัครนะคะโดยเกรดเฉลี่ยของทั้งเทอมของเอ่อห้าเทอมนะคะก็คือ สามจุดสองห้า แล้วก็เกรดเฉลี่ยในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด ค่ะแล้วก็ส่วนรอบสองแล้วก็รอบสามนะคะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะโดยรอบสองจะเป็นการเอ่อ เขียน essay แล้วก็รอบสามจะเป็นการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ
อ่ะแล้วก็สุดท้ายกิฟไทยล่ะคะ
ครับอย่างแรกก็คือว่าต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในเป็นนักเรียนที่ติดตัวจริงเข้ามานะครับแล้วก็สามารถเป็นนักเรียนทุกแผนการเรียนได้เลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับภาษาคณิตศาสตร์หรือภาษาภาษานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสำหรับเกรดเฉลี่ยเนี่ยก็ดูที่เกรดเฉลี่ยวิชาภาษาไทยเท่านั้นนะครับโดยที่เกรดเฉลี่ยห้าภาคเรียนเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะครับแล้วก็การสอบก็จะเป็นการสอบโดยใช้ข้อเขียนนะครับซึ่งก็เป็นการสอบวิเคราะห์เกี่ยวกับภาษาแล้วก็วรรณคดีนะครับแล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ส่วนการส่ง portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บังคับครับแต่สามารถส่งผลได้เพื่อ เป็นการเพื่อช่วยในการพิจารณาครับ
อ่ะก็สำหรับกิฟไทยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนจากทุกๆสายการเรียนเนี่ยก็สามารถสอบเข้าได้หมดเลย ซึ่งการสอบเนี่ยก็เหมือนจะแบ่งเป็น สอง รอบเนาะก็คือรอบแรกก็เป็นการสอบเหมือนอัตนัยเป็นข้อเขียนค่ะ แล้วก็รอบที่ สอง ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ค่ะ ส่วน portfolio เนาะเราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะยื่นไหมค่ะ
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะก็คือโดยรวมนะคะก็คือสี่กิฟเนี่ยก็จะต้องเป็นนักเรียนตัวจริงโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก่อนค่ะงั้นเรามาต่อกันที่คำถามข้อที่สองเลยค่ะหลังจากที่พี่ๆเข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะถามย้อนไปก่อนที่พี่เข้ามานะคะว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่ๆมาสอบกิฟต่างๆค่ะเริ่มจากพี่ภูผาได้เลยค่ะ
อ่าครับก็ด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนชอบเรียนวิชาภาษาไทยรู้สึกว่ามีความสุขในการเรียนวิชาภาษาไทยเรารู้สึกชอบอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นพื้นฐานจากความชอบแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้เข้ามากิฟไทยเนี่ยน่าจะต่อยอดความสามารถของเราได้มากขึ้นนะครับก็เลยเลือกเข้ากิฟไทย
ก็คือพื้นฐานก็คือเริ่มมาจากความชอบนั่นแหละค่ะ ซึ่งฝ้ายรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเนาะการที่เราเอาความชอบของเราเนี่ยมาต่อยอดมาเป็นมาเป็นทักษะแล้วก็ความรู้ติดตัวค่ะ เดี๋ยวต่อกันที่พี่ทูบเลยค่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะ พี่มีความรู้สึกว่าพี่เนี่ยชอบเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์มากๆ ตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตั้งแต่สมัยประถมมัธยมต้นเลยค่ะ แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่อยากจะหาโครงการอะไรที่พอเข้าไปเรียนแล้วสามารถที่จะพัฒนาความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ของเราได้จริงๆ แล้วพอพี่ตัดสินใจเลือกเรียนกิฟวิทย์เนี่ยค่ะ พี่รู้สึกว่ามันมันสามารถแบบพัฒนาพี่ได้จริง ๆ เป็นการตัดสินใจที่แบบถูกต้องมากๆ เพราะว่าการเข้าเรียนในโครงการกิฟวิทย์ไม่ได้เฉพาะแต่จะพัฒนาความสามารถทางด้านวิชาการหรือว่าวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังพัฒนาในด้านอื่นๆ เช่น ภาวะความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้ตาม การทำงานร่วมกับเพื่อนๆหลาย ๆ คน การติดต่อสื่อสาร เพราะว่าในโครงการของเราอะค่ะจะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันเยอะมาก แล้วเราจำเป็นที่จะต้องฝึกการสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งกับเพื่อนๆ ทั้งกับคุณครูหรือว่าหน่วยงานภายนอกค่ะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากๆ เพราะว่าเราสามารถพัฒนาได้ในหลาย ๆ ด้านในชีวิตเลยค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับพี่ทูบนะคะ ก็คือเริ่มมาจากความชอบเหมือนกันเนาะ แล้วก็สมัครเข้ามาในกิฟวิทเพราะว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับตัวเองค่ะ แล้วสำหรับพี่ณภัทรล่ะคะ
ค่ะส่วนตัวก็คล้ายๆกับพี่ภูผากับพี่ทูบเลยนะคะ ก็คือเป็นเด็กที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อหลักสูตรของกิฟอิงเนี่ยจากที่ฟังรุ่นพี่มาก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่มีความน่าสนใจค่ะ เพราะว่าหลักสูตรในการเรียนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้เราอยากจะเข้ามาเรียนค่ะ
อ่ะก็สำหรับพี่ณภัทรนะคะบอกว่าเอ่อหลักสูตรเนาะในโครงการของกิฟอิงเนี่ยก็มีความแตกต่างแล้วก็พิเศษกับต่างจากโรงเรียนอื่นค่ะ ซึ่งในเตรียมอุดมศึกษาของเราเนี่ยก็จัดหลักสูตรมาให้นักเรียนเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษค่ะกิฟอิงก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
และสำหรับพี่พีคล่ะคะ
ส่วนตัวพี่นะพี่ต้องบอกว่าพี่เนี่ยแข่งขันคณิตศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็พี่เนี่ยมีรุ่นพี่เนี่ยที่แข่งขันคณิตศาสตร์ด้วยอ่ะอยู่ที่กิฟแมทอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบเล่าให้ฟังว่าเนี่ยกิฟแมทเนี่ยมันมีครูที่ดีน้องๆหลายคนที่แข่งขันคณิตศาสตร์ก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าครูไมตรีเนี่ยเขาสอนดีนะครับแล้วเขาก็สอนอยู่แบบที่ห้องกิฟแมทด้วย พี่ก็เลยคิดว่าเนี่ยห้องกิฟแมทมันจะเหมาะสมกับพี่ แล้วก็สามารถดึงศักยภาพในตัวพี่ได้มากที่สุดครับผม
อ่าก็สำหรับพี่พีคก็คือเป็นคนที่มีความชอบในด้านของคณิตศาสตร์แล้วก็ทำการแข่งขันคณิตศาสตร์มาโดยตลอด
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่า
แล้วอยู่กิฟเลขเนี่ยบวกลบคูณหารพี่พีคชอบอะไรมากสุดคะ
อ่าส่วนตัวพี่ชอบ
ชอบคูณ โอ้โห
โอ้โหใจตรงกันเลยนะคะเนี่ย
ใจตรงกันอีกแล้วเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ชอบคูณเหมือนกัน
ชอบคูณเหมือนกัน อ่างั้นขึ้นชื่อว่าเป็นห้อง Gifted นะคะ ก็อยากจะถามว่าหลักสูตรใน สาม ปีเนี่ยมีอะไรที่พิเศษกว่าห้องธรรมดาบ้างคะ เริ่มจากพี่ณภัทรได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการ Gifted English นะคะ หลักสูตรของเราเนี่ยก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าค่อนข้างแตกต่างนะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษตัวเดียวที่เราจะเรียนกับเพื่อนๆในห้องนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษฟังพูดค่ะ ซึ่งเรียนกับคุณครูต่างชาติ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษอีก สาม ตัวเนี่ยเราจะเรียนแยกออกมานะคะ โดยที่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมี หนึ่ง เลยคืออังกฤษหลักนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าอังกฤษ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งตามชั้นม สี่ และม ห้า นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนวิเคราะห์เชิงวิชาการค่ะ เราจะได้เขียน essay ในเชิงวิชาการมากมาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอังกฤษอ่านเขียนเชิงวิเคราะห์ขั้นสูงค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะสนุกขึ้นมาหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้เรียนการเขียน essay แล้วก็วิเคราะห์สื่อต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็พิเศษนะคะสำหรับน้องม สี่ ค่ะ ก็คือตอนเข้ามาจะมีการปรับพื้นฐาน โดยที่เราจะได้เรียนกับคุณครูผู้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะเรียนตอนเย็นเป็นวิชาที่ชื่อว่าอังกฤษเพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ ส่วนม หก เราไม่มีเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าโครงการ Gifted เนี่ยจะให้เราทำโครงงานภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
อ่าก็สำหรับกิฟอิงนะคะก็คือในวิชาอังกฤษฟังพูดเนี่ยก็จะเรียนกับเพื่อนๆในห้องนะคะ ส่วนอังกฤษอีกทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอังกฤษเสริมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ในช่วงชั้นของมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือว่าม สี่ นี้นะคะ ก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานเสริมค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงม หก นะคะ ก็คือไม่มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ แต่ว่าจะเป็นการทำโครงงานแทนค่ะ
อ่ะพี่ณภัทรคะแล้วก็เผื่อน้องๆคนไหนสงสัยเนาะว่าการที่เราเรียนกิฟกิฟอิงเนาะเราจะแบบแยกออกมาเรียนจากห้องเรียนอื่นๆยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าวิชาอังกฤษฟังพูดเราจะเรียนกับเพื่อนในห้องตามปกติ ส่วนวิชาอังกฤษตัวอื่นเนี่ยเราไม่ได้เรียนนอกเวลาเรียนเลยนะคะ ยกเว้นอังกฤษเพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ ก็คือเราเรียนในคาบเหมือนเดิมเลยตามทุกๆวันนะคะ แค่ว่าเราจะไปแยกไปเรียนกับเพื่อนๆในกิฟต์ด้วยกันนั่นเองค่ะ
อ่ะก็คือแยกออกไปเรียนเนาะวิชาภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ฟังพูดเนี่ยเราก็จะแยกออกไปเรียนของเราค่ะ แล้วก็สำหรับภาษาอังกฤษเพิ่มพูนประสบการณ์เราก็จะไปเรียนตอนเย็นค่ะ แล้วก็สำหรับกิฟไทยล่ะคะพี่ภูผา
ครับก็จะมีความคล้ายกับกิฟอิงนะครับก็คือว่าเราจะมีวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือวิชาภาษาไทยเพิ่มพูนประสบการณ์นะครับก็คือจะเรียนหลักๆก็คือม สี่เนี่ยก็จะมีจริงๆไม่ใช่มจริงๆทุกทั้งม สี่แล้วก็ม ห้าเนี่ยนะครับก็จะมีการอบรม สามครั้งนะครับโดยวิทยากรก็คือจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นการอบรม สามด้านในกับภาษาก็คือมีภาษาศาสตร์นะครับวรรณคดีวรรณกรรมแล้วก็คติชนวิทยานะครับแล้วก็หลังจากที่เราอบรมแล้วเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการทำโครงงานโดยที่ม สี่ ทำโครงงานกลุ่มม ห้า ทำโครงงานเดี่ยวแล้วก็ม หก ก็จะเป็นการนำโครงงานที่ทำเมื่อตอนม ห้า เนี่ยนำมาตีพิมพ์เป็นวารสารนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ส่วนการแยกเรียนเนื่องจากว่ากิฟไทยมาจากทุกแผนการเรียนการที่จะจัดให้ มีคาบตรงกันได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับก็เลยจะเป็นการเรียนในช่วงเย็นวันพุธคาบเก้าถึงคาบสิบครับแต่จริงๆก็จะไม่ได้เรียนทุกอาทิตย์ขึ้นอยู่กับว่า อ่าคุณครูจะนัดช่วงไหนประมาณนี้ครับ
อ่ะก็สำหรับกิฟไทยนะคะ ก็จะมีหลักสูตรที่เพิ่มมาเนาะที่เรียกได้ว่าภาษาไทยเพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ ซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็จะเรียนเหมือนสามศาสตร์ของภาษาไทยเนาะก็คือภาษาศาสตร์ แล้วก็คติชนวิทยา แล้วก็วรรณคดีวรรณกรรมค่ะ ส่วนการแยกออกมาเรียนเนี่ยก็คือด้วยความที่กิฟไทยเนาะมันก็จะเป็นการรวมตัวเด็กนักเรียนทีเดียวในตอนเย็นเพราะว่าเนื่องจากมาจากทุกๆสายการเรียนเลยค่ะ ก็จะเป็นเรียนทุกเย็นวันพุธค่ะ
อ่ะแล้วอย่างอ่ากิฟวิทย์ล่ะคะพี่ทูเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่ากิฟวิทย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ เพิ่มเติมจำนวนทั้งหมด สอง คาบต่อสัปดาห์ด้วยกันค่ะ โดยน้องๆชั้นม สี่ ก็จะเรียนทุกวันอังคาร แล้วก็พี่ๆชั้นม ห้า ก็จะเรียนทุกวันพุธค่ะ ซึ่งพี่เนี่ยเอ่อเมื่อก่อนพี่ก็ได้เลือกเลือกเรียนในวิชาชีววิทยาค่ะ สายชีววิทยา แล้วก็เอ่อในการเรียนเนี่ยก็จะมีการเรียนทั้งในแบบเลคเชอร์หรือว่าบรรยาย แล้วก็การเรียนภาคทฤษฎี แล้วก็รวมถึงการเรียนในภาคปฏิบัติ หรือว่าการทำแลบต่างๆ ซึ่งถือเป็นการเตรียมพร้อมให้น้องๆเนี่ยมีความพร้อมก่อนที่จะออกไปทำข้อสอบ หรือว่าแข่งขันในสนามนอกโรงเรียนค่ะ โดยการเรียนของเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็น สี่ สายให้กับน้องๆเนี่ยได้เลือกตามความสนใจ ความสามารถหรือว่าความเชี่ยวชาญของตัวเองเลยค่ะ ก็จะมีวิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ เคมี ชีววิทยา แล้วก็เอ่อการทำโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะก็สำหรับกิฟวิทนะคะก็คือจะมีการแบ่งออกเป็น สี่ สายนะคะ ก็จะมีชีววิทยา เคมีฟิสิกส์แล้วก็โครงงานนั่นเองค่ะ โดยน้องๆเนี่ยก็ถ้าสนใจอะไรก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะคะ อย่างตัวพี่ทูบก็คือจะอยู่เป็นทางชีววิทยาเนาะก็จะมีการทำแลบต่างๆค่ะ
อ่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับการแยกออกมาเรียนก็คือจะเรียนเป็นช่วงเย็นเนาะสำหรับวิชาสาขาที่ตัวเองเลือก
ใช่ค่ะ จะเรียนทุกคาบ เจ็ดแปด ของวันอังคารหรือวันพุธค่ะ
อะค่ะแล้วพี่พีคล่ะคะ
ในส่วนของ Gift Math ขอโทษครับ เสียงเออไม่ค่อยดี Gift Math นะครับเอ่อน้องๆเนี่ยก็จะมีวิชาแยกออกมานะครับ ชื่อว่าวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มพูนประสบการณ์เนี่ยครับหรือว่าเรียกว่า enrichment นะครับเขาก็จะเอาอาจารย์เนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒินะครับมาสอนพวกเรานะฮะแล้วก็ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในมหาลัยนะครับว่าจะเป็นแบบเช่นยกตัวอย่างก็เรื่องแบบ finite difference อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเอามาสอนเราหรือว่าเนื้อหามปลายที่น่าสนใจนะครับเขาก็จะมาสอนเราตอนเย็นครับสองคาบ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแบบเอาอาจารย์มหาลัยมาสอนคณิตศาสตร์แบบในค่ายสอวนอย่างเงี้ยมาสอนแยกอีกทีตอนเย็นนะครับ
อ๋อก็หลักสูตรเนาะก็มีความเข้มข้นมากๆเลยเพราะว่าอย่างกิฟเลขเนี่ยค่ะก็จะมีหนึ่งหนึ่งวิชาที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือวิชาเลขเพิ่มพูนเนาะแต่สว่าแต่ว่าสำหรับสายการเรียนอื่นๆอย่างศิลป์ภาษาอย่างเงี้ยก็คือจะเรียนแค่เลขพื้นฐาน แต่ว่าศิลป์คำนวณกับวิทย์วิทย์คณิตเนี่ยก็จะเรียนเป็นเลขพื้นฐานแล้วก็เลขเพิ่มเติมแต่ว่าสำหรับ Gift Math ก็คือเพิ่มขึ้นมาก็คือเลขเพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ แล้วก็สำหรับหลักสูตรเอ่อการเรียนต่างๆ ก็จะมีอาจารย์มาอบรมเพิ่มเติมเนาะจากนอกมหาลัยค่ะ ก็ถือเป็นเอ่อประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็หลังจากนี้นะคะก็อยากจะถามพี่ๆทุกคนเลยค่ะว่าเพื่อในเมื่อเราอยู่กิฟต่างๆ แล้วเนี่ยอยากจะถามว่ามีการแบ่งเวลาเรียนแล้วก็เวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นยังไงบ้างคะเริ่มจากพี่พีคได้เลยค่ะ
อ่าในส่วนตัวของพี่นะครับพี่จะจัดการการแบ่งเวลาโดยการพี่จะให้ลำดับความสำคัญของกิจกรรมนั้นๆก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยพี่จะให้ priority สำคัญอันดับแรกเนี่ยให้กับการนอนก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนทุกคนก็การนอนมันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนก็อยากทำอยู่แล้วมันแบบได้พักผ่อนมันคลายสมองนะครับ อ่าในส่วนที่สองนะครับพี่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกกำลังกายไว้อย่างที่สองเพราะว่าพี่เชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้น้องๆอ่ะมันได้แบบสมองผ่อนคลายแล้วมันคลายเครียดไปในตัวเวลาน้องไปอ่านหนังสือต่ออย่างเงี้ยมันก็จะแบบสบายๆนะครับอย่างที่สามพี่ก็ให้ความสำคัญกับการเรียนนะครับแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทิ้งไม่ได้อยู่แล้ว อ่าพี่ข้ามต่อไปอันดับที่สี่นะพี่จะให้ความสำคัญกับสังคมนะครับแน่นอนว่าสังคมเนี่ยทิ้งไม่ได้แน่นอนน้องอาจจะเรียนเก่งแค่ไหนแต่ว่าน้องไม่มีสังคมเนี่ยน้องก็ไม่สามารถทำธุรกิจอะไรได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เท่านี้แหละครับอันอย่างที่หกก็แบบเล่นเกมงานอดิเรกอะไรทั่วๆไปครับ
อ่ะก็สำหรับพี่พีคนะคะแล้วก็จะเหมือนจัด priority เนอะว่าเราจะเราให้ความสำคัญกับอะไร แต่ว่าใดๆก็คือเราก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ในห้อง Gift Math มันมีหลักสูตรที่เข้มข้นอยู่แล้วค่ะ เราสามารถใช้เวลาอื่นของเราเนี่ยทำกิจกรรมที่เราสนใจได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อกันที่พี่ณภัทรเลยค่ะพี่ณภัทรแบ่งเวลายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะก็อย่างที่บอกว่าของกิฟอิงเนี่ยเราไม่ได้มีการแยกมาเรียนเหมือนกิฟอื่นๆมากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยก็จะไม่ได้กระทบมากค่ะที่กระทบก็คืองานนะคะเพราะเราต้องมีการเขียน essay อยู่ตลอดแต่ว่าเทคนิคของพี่ก็คือเวลาที่ได้รับงานมาแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะจัดการให้เสร็จเป็นงานๆไปนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่เราอยากจะไปทำกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียนหรือแม้กระทั่งการพักผ่อนส่วนตัวเนี่ยก็จะทำได้เช่นกันค่ะก็คือเรียนก็เรียนเล่นก็เล่นค่ะ
อ่าของพี่ณภัทรก็คือเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะคะ ให้เวลากับทั้งสองอย่างเนี่ยเต็มที่มากๆเลย แล้วก็อย่างพี่ณภัทรเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเป็น Speed Freshie ด้วยใช่ไหมคะ Speed Freshie เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ Speed Freshie ก็คือเป็นผู้นำวาทีแห่งเตรียมอุดมศึกษานะคะเราก็จะได้มีการมีความสามารถพิเศษทางด้านการพูดนั่นเองค่ะเราก็จะได้พูดในงานต่างๆแล้วก็ได้แสดงละครด้วยค่ะ
อ่าแล้วอย่างพี่ทูบล่ะคะสำหรับกิฟวิทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับพี่นะคะพี่เอ่อจะจัดเวลาให้สามารถทำได้ทั้งกิจกรรมแล้วก็ได้เรียนไปด้วยค่ะเพราะพี่คิดว่าทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเราที่จะพัฒนาในหลายๆด้านของชีวิตนะคะพี่รู้สึกว่าการที่เราสามารถที่จะแบ่งเวลาจัดลำดับความสำคัญที่จะทำสิ่งนี้ก่อนสิ่งนี้หลังโดยที่เรายังสามารถที่จะทำกิจกรรมทุกอย่างได้ไม่เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าพี่เชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่คนที่เรียนเก่งมากที่สุดแต่ว่าเป็นคนที่มีความสามารถสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้แล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ
อ่ะก็สสำหรับพี่ทุ่มเนาะก็คือสำหรับพี่ทุกๆคนนั่นแหละก็คือจะให้ความสำคัญกับการจัด priority ค่ะว่าเราควรทำอะไรก่อนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็อย่าทิ้งการเรียนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วความรู้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่ภายในห้องเรียนค่ะ เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็สามารถเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ในหลายๆด้านค่ะ และสำหรับพี่ภูผาล่ะคะ
อ่าอย่างที่บอกว่ากิฟไทยเนี่ยพอแยกมาเรียนช่วงเย็นวันพุธแล้วก็บางกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยที่จะอาจจะทำให้กลับบ้านดึกเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องกระทบเวลาส่วนตัวประมาณหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เวลามีการบ้านหรืออะไรเราก็พยายามที่จะแบบแบ่งเวลาในการทำการบ้านแบ่งเวลาทำกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญก็คือการพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยครับคือพยายามไม่ให้กระทบกับด้านอื่นของชีวิตมากอะไรเงี้ยก็คือต้องพยายามแบ่งสรรเวลาอ่าจัดสรรเวลาให้ให้ดีประมาณเนี้ยครับ
อ่าก็อย่างสำหรับพี่ภูผานะคะก็คือจะมีการจัดสรรเวลานะคะแล้วก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่ภูผาได้มีการพูดถึงงานวันภาษาไทยอีกด้วยค่ะซึ่งงานวันภาษาไทยนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นในงานวันนั้นบ้างเนี่ยน้องๆก็ต้องลองมาเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็มาสัมผัสงานวันภาษาไทยกันเอาเองค่ะ
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้เนาะพี่ๆก็ได้พูดถึงหลักสูตรภายใน สาม ปีค่ะ ก็น้องๆก็อาจจะคิดว่า โอ้โหเข้มข้นเข้มข้นมากเลยเนาะก็อยากจะถามพี่กิฟแมทกับกิฟวิทย์แล้วกันเนาะว่าอยากจะให้เล่าบรรยากาศภายในห้องเรียนหน่อยค่ะว่ามันมีมันเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเริ่มที่พี่พีคเลยค่ะ
อากาศในห้อง Gift Math นะครับเอ่อ มันค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ไม่ใช่เพราะตั้งใจเรียนนะเพราะว่าหลับนะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเอาเอางี้เอาใหม่พี่เมื่อกี้พี่หยอกหยอกนะความจริงแล้วห้อง Gift Math เนี่ยมันเป็นห้องที่แบบชิลมากจริงๆคือตอนแรกที่พี่เข้ามาเนี่ยพี่ก็คิดว่าเฮ้ยเรียนมันเครียดหรือเปล่าหรือว่ามันแบบตึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันชิลอ่ะค่อนข้างมีเวลาแบบทำกิจกรรมเช่นแบบในห้องอย่างเงี้ยมันก็มีแบบคนตั้งวงเล่นการ์ดอูโน่หรือว่าแบบเล่นดนตรีไม่อันนี้คือแบบเวลาพักนะเวลาพักไม่ได้เวลาเรียน แล้วก็แบบมันก็ชิลอ่ะเพราะว่าห้อง Gift Math เนี่ยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างสนิทกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับห้อง Gift Math อะสามปีอ่ะอยู่ด้วยกันตลอดเลยไม่ย้ายห้องเลยแล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมที่แบบเฉพาะห้องจริงๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบทำหนังสือซีนิตเอื้อมพระเกี้ยวหรือว่าจะเป็นการจัดสอบตักมอหรือว่าตำโซ่นะครับ
อ่าโอเคค่ะแล้วสำหรับพี่ณภัทรล่ะคะ
ค่ะสำหรับพี่ก็เอ่อก็คล้ายๆกับ Gift Math นะคะเราก็จะมีความสนิทสนมกันมากๆเลยค่ะของกิฟอิงนะคะแล้วก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะเวลาเครียดก็คืออาจจะเป็นตอนเครียดที่ทำ essay ค่ะแต่ว่าใดๆเราก็ไม่ได้เครียดค่ะก็น้องๆถ้าสนใจก็อย่าลืมมาเข้ากิฟอิงกันเยอะๆนะคะเพราะว่าพี่ๆเป็น friend- เป็นคน friendly กันทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่ะก็สำหรับทุกๆกิฟต์แหละเนาะแล้วก็สำหรับทุกๆห้องเรียนในเตรียมอุดมศึกษาของเราด้วยก็คือทุกคนมีความน่ารักอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะมาจากหลากหลายจังหวัดหรือว่าหลากหลายภูมิภาคค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะเด็กนักเรียนในเตรียมเนี่ยก็ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าน่าเสียดายจริงๆค่ะตอนนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะจากไปก็อยากจะให้พี่ๆค่ะอ่าอวยพรน้องๆหน่อยละกันสำหรับให้น้องๆมาเป็นว่าที่ ที ยู แปดสิบหกค่ะ
อ่าก็อยากให้พี่ๆทั้งสี่คนเนี่ยอวยพรให้น้องๆกันสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวให้พี่ภูผาก็ได้ค่ะ
อ่าอวยพรใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกครับว่าอ่าไม่มีเรื่องมีอ่าจริงๆการสอบเข้าเตรียมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรแต่จริงๆก็ไม่ได้ยากเกินความตั้งใจแน่นอนครับก็เชื่อว่าถ้าน้องๆตั้งใจแล้วก็อ่านหนังสือตั้งใจทำข้อสอบฝึกทำข้อสอบก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับยังไงก็มาเจอกันในเตรียมอุดมนะครับ
ค่ะก็หลังจากพี่ๆอวยพรไปแล้วเนาะอยากให้พี่ๆทั้ง สี่ คนแล้วกันค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อของตัวเองหน่อยเพราะว่าเผื่อน้องๆคนไหนสนใจแล้วก็อยากทักไปถามเนาะว่าเกี่ยวกับห้องสายการเรียนกิฟต์ต่างๆ หรือว่ารวมถึงการสอบเข้าเตรียมด้วยค่ะเดี๋ยวเริ่มทีละคนเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่พีคได้เลยค่ะ
ก็ ไอ จี พี่นะครับก็พีกิตตินนะครับ P E A K K I T T I N นะครับถ้าสนใจก็ทักมานะครับหมายถึงเรื่องการเรียนนะครับน้องๆเรื่อง Gift Math นะครับ
อ่ะค่ะต่อที่พี่ณภัทรเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิฟอิงนะคะ ถ้าน้องๆสนใจที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูได้ที่ ไอ จี at tu gifted english นะคะ หรือว่าเพจ Facebook นะคะ ก็คือ English Department นะคะ ของเตรียมอุดมศึกษา School ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ของพี่นะคะนภัส underscore นันพัฒน์ค่ะ N A P A S underscore N A N N A P A S ค่ะ ทักมาถามได้ตลอดเลยนะ
สำหรับกิฟไซนะคะ น้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะมาเข้ากิฟวิทเนี่ย สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook Triam Udom Gifted Sci นะคะ หรือว่าจะทักมาถามข้อมูลกับพี่ก็ได้นะคะ ทาง ไอ จี ทูบทำอีค่ะ T O O P T H A M A I E E E ค่ะ น้องๆ สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ พี่ยินดีช่วยมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับกิฟไทยนะครับถ้ามีอ่าสำหรับช่องทางของกิฟไทยนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page นะครับโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับแล้วก็ ไอ จี ครับเตรียมอุดม underscore gifted underscore ไทยครับแล้วก็สำหรับ ไอ จี ของพี่นะครับก็คือภูผาชิดกองนะครับ P H U P A underscore C H I T K O N G อ่าโปรไฟล์รูปแพนด้านะครับแล้วก็สำคัญก็คือไม่ต้อง follow ไอ จี ก็ได้แต่ขอให้ follow เอ้ย fall in love with me นะครับ
อ่ามาพอ
แป๊บแป๊บนึงนะครับ ลืมฝากแต่ของตัวเองลืมฝากของกิฟแมทของกิฟเลขนะครับฝากอย่าลืมติดตามเพจ Facebook นะครับคณิตศาสตร์เตรียมอุดมนะครับ
อ่าก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็สับจดไม่ทันเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างทางเอ่อกชของเรานะคะ ก็ได้ขึ้นเอ่อรายละเอียดต่างๆ ไว้ทางด้านล่างนี้แล้วค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทั้ง สี่ คนมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความรู้รวมทั้งความสนุกกับพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
มาครับผมครับ
เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ